ชื่นชมลูกทีมทุกคนครับสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะทุกคนที่ทุกคนก็อยากที่จะพอเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนก็อยากที่จะคว้าชัยชนะมอบให้แฟนบอลมอบให้ทีมอะไรครับก็ต้องให้เครดิตกับทุกคนครับ
ครับ เอ่อ เกมนี้ครับถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของของชลบุรีหรือเปล่าฮะที่ถือว่าคว้าชัยชนะนัดแรกที่หลายๆหลายๆนัดที่ไม่ได้คว้าคว้าชัยชนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นเป็นฤกษ์เป็นชัยครับเป็นฤกษ์เป็นชัยที่เราเหลือยังเหลืออีกสามเกมที่เหลือแล้วถ้าเกิดใครได้ดูในช่องสุสสิทธิ์ผมอะไรเงี้ยเพราะอาดุลเขาก็สัมภาษณ์แล้วว่าสี่เกมที่เหลือเขาอยากจะได้สิบสองแต้มก็นั่นก็คือหมายความว่าทุกเกมที่เหลือต่อจากนี้เขาต้องการที่จะชนะทุกเกมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป้าหมายที่เราบอกนักเตะทุกคนไว้แล้วทุกคนก็คิดว่ามันทำได้อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นบันไดก้าวแรกสำหรับจบจากเกมในวันนี้ไปเป็นบันไดก้าวแรกที่ที่ที่เราคว้าชัยชนะได้ก็ยังเหลืออีกสามขั้นเหลืออีกสามเกมที่ที่เหลือว่าจะทำได้ตามเป้าหมายที่พวกเราตั้งเป้ากันไว้ไหมครับ
สำหรับ การได้อดุลมาในทำการทำทีมครับสมมุติถ้าผลงานดีหรือว่าการทำทีมแบบดีแบบต่อเนื่องนะครับจะสำหรับอนาคตอดุลจะมีสิทธิ์ได้คุมยาวนะครับสำหรับชลบุรี
ก็อนาคตของอาดุลจริงๆมันต้องรอให้จบฤดูกาลนี้ก่อนครับเรื่องไอ้เรื่องผลงานหรือผลการแข่งขันหรือผลงานจะเป็นยังไงจะอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้ซีเรียสกันตรงนี้มากมากกว่าเท่าที่เราคุยกันทีแรกเราก็ต้องให้เกียรติดุลเขาด้วยว่าเขาก็แบบไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นจริงๆเขาอยากจะแบบ ศึกษาต่อไหมอะไรเงี้ยศึกษาในด้านโค้ชต่อไหมหรืออนาคตเราอาจจะมีใครที่มาแทนเขาตอนนี้เราเลยยังตอบไม่ได้ครับว่าเขาจะอยู่ยาวไหมก็เลยอยากให้แฟนบอลทุกคนหรือใครที่เชียร์ชลบุรีอยู่ก็อยากให้รอจนจบฤดูกาลก่อนแล้วก็จะมีข่าวออกมาแน่นอนครับว่าจะเป็นใครจะเป็นอาดุลต่อหรือว่าจะเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยตอนนี้ยังตอบไม่ได้จริงครับ
ครับ ฝากถึงแฟนบอลชลบุรีครับที่เดินทางมาเชียร์วันนี้
ครับก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแฟนบอลชลบุรีที่มาเชียร์เกือบร้อยคนนะครับที่มาเชียร์เดินทางมาที่มาเชียร์ถึงสนามก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ หวังว่าสามคะแนนในวันนี้ก็น่าจะทำให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับก็นัดหน้าเราเล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายแล้วครับนัดสุดท้ายที่เราจะเล่นในบ้านก็ฝากถึงแฟนบอลชลบุรีเลยครับว่าอยากให้มาเชียร์พวกเราเยอะๆครับผมยังบอกเสมอว่ากำลังใจเสียงเชียร์ของแฟนบอลฉลามชลทุกคนมันคือสิ่งที่นักฟุตบอลและทีมงานสตาฟโค้ชต้องการมากๆครับก็มาเชียร์ที่สนามเยอะๆครับนัดหน้าเป็นนัดสุดท้ายในฤดูกาลนี้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ